โหพี่ทำไมพี่เอาโถยาดองมาตากไว้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยพี่มาตากทำไมเนาะโถยาดองเนี่ย
ไม่ใช่โถยาดองครับ เป็นคอนโดมดแดงครับ
อ้าวคอนโดมดแดงเหรอพี่ไออาหารชั้นสูงเนาะเมื่อก่อนอยู่ตามยอดมงยอดไม้นี่ก็เป็นอาหารชั้นสูงเหมือนเดิมอยู่ในคอนโด
ครับ เลี้ยงง่ายๆครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะครับเลี้ยง
แล้วไปได้แนวความคิดเลี้ยงมดแดงมาจากไหนเนาะเนี่ยพี่มดแดงบ้านเรามันไม่มีกินแล้วเหรอพี่ทำไมต้องมาเลี้ยงเนี่ย
ค่อนข้างหายากแล้วครับ ตอนนี้ต้องเลยเกิดการเพาะเลี้ยงขึ้นมาครับ ตอนนี้เริ่มหายากแล้วครับ ตอนนี้เลี้ยงในบ้านในอะไรได้หมดแล้วครับ
อืมไอคอนโดของพี่เนี่ยมันทำยังไงบ้างเนาะ
หลักการง่ายๆจะเป็นแบบนี้ครับนี่นี่นี่สวัสดีครับครับผมเกษตรตัวน้อยครับ ชื่อเล่นชื่ออ่อนนะครับ บ้านผือใหญ่นะครับ หมู่สิบเอ็ดตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ มันหากินยากเวลาอยากใส่ต้มไก่ต้มปลาเราก็แค่หมุนขวดแล้วก็เทใส่เลยครับ ไม่ต้องไปหาในต้นไม้ครับ
ต้มไก่ต้มปลาต้มอะไรก็จะมีไข่มดแดง
ใช่ ใช่ครับ ต้มไก่ต้มปลานี่ไม่ต้องบอกใครครับสุดยอด
โอ้โห อย่างนี้พี่ดึกๆก็ต้มไก่ได้เลยเนาะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยนะครับโอ้ยน่าสนใจมากเลย ดึกดื่นค่ำคืนฤดูไหนพี่ก็หามดแดงมาใส่ต้มได้หมดเลย
อยากได้เวลาไหนก็ได้ตลอดเลยครับ
อือห
เพราะว่าข้อืดีคือมันจะออกไข่ตลอดเลยนะตามที่พ่อเลี้ยงมามีทั้งเล็กทั้งใหญ่คือมันจะเป็นรุ่นของมันเลยครับเนี่ย
อ อืม อ๋อ
นี่ครับไข่เล็กๆเต็มเลยเราสามารถเลือกในดูข้างนอกรู้เลยครับว่า
จ้า ว่า
อยากได้รังไหนคือ
ชี้เอาเลย
ใช่ครับ
แล้ววิธีการเลี้ยงเนี่ยมันเลี้ยงยากไหมพี่
ง่ายครับง่ายจะมีเทคนิคหลักๆอยู่อยู่สี่ข้อครับลูกแรกก็คือลงเรือนก่อนข้างล่างต้องขารองน้ำอย่าให้มดหนีได้ อันนี้คือเลี้ยงในบ่อกบบ่อปลานะครับ
อืม อ๋อ
ชั้นนี้ก็คือต้องมีไม้วางนะครับ เพราะว่าตอนเอามดมามดมันจะร่วงลงไปข้างล่างแล้วมันจะขึ้นมาได้ ถ้าไม่วางไว้มันจะตกน้ำครับ
อ๋อแปลว่าโรงเรือนจำเป็นต้องมีสองชั้น
ใช่สองชั้นข้างบนก็คือกันแดดกันฝนรังเขาต้องอย่าให้ถูกฝนครับ ถ้าถูกฝนเขาจะย้ายที่เลยเขาเขาจะย้ายหารังใหม่อยู่ ข้างบนก็คือฝนไม่สาดไม่อะไรนะครับ
อ๋อ
คือกันแดดกันฝนนี่ดูเขาจะปิดรูที่เราเจาะไว้หมดเลยนี่ครับนี่ นี่นี่
อืม
นี่เอียง
เขาจะรู้ว่าตรงนี้อ่ะมันมีแบบว่าโอกาสที่อ่า
ใช่ใช่
ฝนมันจะสาดน้ำจะเข้าเขาก็เลยทำการปิดโอ้โห
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เขาจะปิดรูของเขาของของของเขาเองครับเนี่ยหลักการง่ายๆนะครับ ใช้ cable tie ล็อกแบบนี้แล้วเจาะรูแบบนี้ครับ
ล็อกฝา
ใช่ครับ
ล็อกฝาแล้วเจาะรูไว้อย่างนี้
ล็อกกว่าใช่ครับ
แล้วก็ยึดไว้กับโครงเรา
ใช่ครับ ยึดไว้กับโครงแล้วก็ขวดก็จะเจาะแบบนี้ครับนี่นี่นี่ใช่ครับ
รูต้องใหญ่แค่ไหนพี่
ประมาณนิ้วนิ้วชี้ครับนี่ครับปลายนิ้วชี้เข้าได้
อืมเข้าได้เนาะ
ครับขนาดนี้ข้างบนจะเจาะรูแบบนี้ครับเนี่ย
เจาะ
เป็นรูระบายอากาศนะครับ เพราะว่าข้างในจะชื้นครับ
อืม
ครับแล้วก็ปิดแบบนี้ครับนี่
ครับ
ตอน
พี่
ครับ
ผมเห็นแวบแรกนี่มันโถยาดองชัดๆมันใช่โถยาดองไหมนี่พี่
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ตัวนี้นะครับนี่นี่นี่ก็สำคัญเหมือนกันเพราะทำให้มดมันจะไต่ขึ้นมาข้างบนครับเนี่ย
อืม
อะไรก็ได้แล้วแต่แต่อยากให้ทำตาถี่ๆหน่อยจะดีครับ
ครับ
ตาขนาดนี้ประมาณปลายนิ้วก้อยกำลังดี ไว้เป็นทางเดินของมดครับ
อ๋อ
ให้มดเดินเข้ารังครับ แล้วก็ต้องมีไม้เพื่อเราวางไม้แบบนี้ครับ ไม้ที่จะเป็นสะพานพาดเข้าไปในรูเข้ารังครับ หลังจากที่มีโรงเรือนแล้วเราก็หารังมดแบบนี้นะครับนี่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  นี่
นี่ เราจะเลี้ยงมดก็ต้องไปหามดเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับต้องขยันหานะครับต้องพีชีพหน่อยนี่นะครับนี่
โอ้ ครับโอ้โห
หารังมดแบบนี้แล้วเอามาวางไว้ในโรงเรือนเพาะเลี้ยงที่เราทำแบบนี้นะครับวันแรกที่เอามานี่คือเขาจะ
ครับ
วิ่งทั้งวันทั้งคืนนะครับเพราะว่าเขาจะตื่นสถานที่แล้วก็จะตกน้ำเยอะ
อืม อืม
ให้เอามาวางไว้แบบนี้ก่อนประมาณสักสองวันแล้วก็ค่อยทำการแยกรังแยกรังก็คือ เด็ดใบไม้แบบนี้นะครับเนี่ยเด็ดเก็บออกทีละน้อยสองน้อยคือ บังคับให้เขาเข้ารังได้ได้เร็วครับเราต้องแยกรังเขา
อ๋อ มีสูตรไม่ใช่วางไว้เฉยๆโอ้โห
ใช่ครับวางไว้แบบนี้เขาจะไม่ทิ้งรังเก่านะครับ เราต้องแยกรังทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็เขาจะเข้ามาสำรวจแบบนี้ครับเนี่ย
โอ
นี่หลักๆก็คือจะแบบนี้เขาจะย้ายบ้านอาหารที่ให้ก็จะเป็นพวกแมลงทั่วไปนะครับจิ้งหรีดตั๊กแตนได้หมดนะครับนี่นะครับจิ้งหรีดที่ให้จะวางไว้ในถาดแบบนี้นะครับเขาจะลากเข้าไปในข้างในคอนโดเขาเลยครับจิ้งหรีดตั๊กแตนเอามาวางไว้มดจะลากเข้าไปกินได้เลยครับแมลงทั่วไปได้หมดเลยครับแมลงตัวเล็กๆครับ
้ โอ้ อืม
แล้วเขาจะลากเข้าไปในกระปุกเขานี่ครับ
อ๋อเขาจะเล่าว่ากินบ้านใครบ้านมันเลยอย่างเงี้ยเลยเหรอพี่
ใช่ก็ก็คือจะเอาเข้าไปให้ลูกให้หลานเขาข้างในเลยครับนี่ครับเขาจะลากเข้าไปข้างในต้องให้ครับขาดน้ำไม่ได้นะครับน้ำที่ให้ส่วนมากที่ให้นี่จะเป็นน้ำหวานนะครับ
โอ้ยนี่ โอ้
นี่นะครับเป็นน้ำหวานแบบนี้นะครับนี่นะครับเทแบบนี้นะครับนี่ มดจะชอบน้ำหวานมันนี่ครับเทแบบนี้เลยครับ
โอ้ ย แล้วไม่ต้องผสมน้ำอ่ะพี่หรือว่าผสมน้ำด้วย
นี่ครับ ผ ผสมน้ำครับนี่เทแบบนี้แล้วก็ผสมน้ำแบบนี้นะครับ
อ๋ อ อืมแล้วก็น้ำเปล่าเทตามเลย
ใช่ครับผผสมน้ำให้เขาแบบนี้เลยครับ
โอ้ยนี่เขามาจะกองกันเยอะแยะเลยเนี่ยพี่แปลว่าเขาชอบมากเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับหลักๆคือมดจะชอบน้ำหวานมากนะครับเขาจะเก็บน้ำหวานไว้ที่ตูดเขาครับนี่ครับจะออก
โอ้
ใหญ่ๆนะเขาจะเข้าไปเลี้ยงลูกเขาข้างในครับนี่ครับคือยาขาดน้ำนะครับน้ำสำคัญมาก
อืม ครับ
อาหารก็สองวันครั้งหรือวันละครั้งก็ได้ แต่เรื่องการออกไข่นี่ดูดูครับนี่เป็นรุ่นๆเลยครับเลี้ยงง่ายนะครับ
อืม อืม อืม
ลองลองทำดูครับไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามได้ตลอดแล้วมีอีกเทคนิคหนึ่ง
อ่า
เอามดต่างถิ่นเข้ามาไม่ให้มดกัดกัน
อ๋อผมกำลังจะถามพี่เลยพี่ว่าเออมดแต่ละรังที่เราไปเอามาวันนี้เราได้สองรังเมื่อวานเราได้สามรังแล้วมดมันมาจากต่างต้นไม้ต่างละถิ่นเงี้ย
ใช่ครับใช่
มดต่างถิ่นมันจะกัดกันไหม
วัวกัดกันเยอะมากตายกันเยอะมากนะครับการนำมดต่างถิ่นมาเลี้ยงสมมติว่าได้ห้าหกรังมาเลี้ยงด้วยกันกัดกันตายเยอะมากแล้วมันมีเทคนิคหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกใครอยากรู้รอชม
อ่า
อี พี สองที่เกษตรสอกเก้า
เดี๋ยวขออีกคลิปหนึ่งนะครับพี่แบบเด็ดๆอันนี้ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมพี่
ครับครับครับได้เด็ดๆยังไม่มีใครรู้เลยรับประกันสูตรลับเอามดต่างถิ่นมาไม่กัดกันแน่นอนครับแล้วก็
ไม่มีใครเปิดเผยด้วย
ยังไม่เปิดเผยยังไม่มีใครเปิดเผยเลยตามที่เรียนรู้มาถ้าใจร้อนนะครับให้ติดตามที่ Facebook เกษตรตัวน้อยนะครับกดสมัครเข้ากลุ่มปิดได้นะครับเรียนรู้แบบไม่มีกักนะครับเรียนรู้ได้จริงครับแบบไม่ต้องไปลองผิดลองถูกว่าทำยังไงคือสอนแบบไม่ต้องกักครับเป็นเลยครับรับประกันทักแชทถามได้ตลอดหรือดูในกลุ่มจะดูเป็นเลยครับหลักๆดูไม่ยากครับ
ตลอดชีพเลยใช่ไหมครับ
เลี้ยง ตลอดชีพครับเป็นกลุ่มปิดนะครับดูได้เฉพาะสมาชิกไม่ต้องไปลองผิดลองถูกว่าเลี้ยงยังไงอาหารอะไรที่ให้ก็เทคนิคการเพิ่มมดเอามดต่างถิ่นเข้ามาเลี้ยงโดยไม่ให้มดกัดกันจะจะจะเพิ่มประชากรแบบไหนมีเทคนิคเคล็ดลับครับไม่ใช่ว่าหามดมาเลี้ยงด้วยกันนะครับมันกัดกันตายหมดเลย
อืม ทำไม่เป็นพี่อยากได้เบอร์โทรพี่โทรถามวิธีการเข้าไปสมัครเนี่ยมีเบอร์โทรไหม
ครับผม ศูนย์แปดหกครับห้าสามเก้าสี่ห้าศูนย์สาม ศูนย์แปดหก ห้าสามเก้า สี่ห้าศูนย์สามบวก ไอ ดี ไลน์ครับ โทรเบอร์นี้เลยครับตอบทุกคำถามครับ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆที่เกษตรซอกกราวจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ